ไปแลกกิจกรรมของสำนักงานปปท.กันมั่งค่ะ
ครับ
สำนักงานปปท.เขต8จัดประชุมบูรณาการส่งเสริมธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐเชิงรุกเพื่อลดปัญหาการทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ แรกว่านี้สำนักงานปปท.เขต8จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อบูรณาการส่งเสริมธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐเชิงรุกภายใต้โครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐที่ห้องประชุมราชพฤกษ์โรงแรมระนองการ์เด้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองโดยมีนายเอกชัยเกษมสุขทวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการปปท.เป็นประธานในพิธีเปิดและได้รับเกียรติจากนายสุพจน์ภูติเกียรติขจรผู้ว่าราชการจังหวัดระนองการมากล่าวต้อนรับและก็นำเสนอแนวทางมาตรการป้องกันปราบปรามการทุจริตของจังหวัดระนองด้วยค่ะ
โดยการประชุมในห้นนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อบูรณาการส่งเสริมธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐเชิงรุกให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ว่ามีเป้าหมายเพื่อลดปัญหาการทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยการนำรูปแบบการเฝ้าระวังและก็ป้องกันการทุจริตเชิงรุกมาขยายผลให้เกิดกระบวนการเฝ้าระวังการทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากจังหวัดระนองนะครับเชิญผู้บริหารฝ่ายการเมืองฝ่ายข้าราชการประจำสังกัดองค์กรปกครองท้องถิ่นในแก่นายกรองนายก ทางอบจและก็เทศบาลนะครับรวมถึงอบตกันนะและก็ยังมีท้องถิ่นจังหวัดในพื้นที่จังหวัดระนองเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการทั้งสิ้น106คนครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมการประชุมครั้งนี้ก็มีการนำเสนอมาตรการแนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของจังหวัดระนองโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองการบรรยายพิเศษในหัวข้อสถานการณ์การทุจริตในพื้นที่และแนวทางการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตรวมกับสำนักงานปปท.หัวข้อการบรรยายในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตแผนประทุษกรรมและกรณีศึกษาการทุจริตในพื้นที่ด้วยค่ะ
อืมครับ